สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็เจอกันอีกคลิปแล้วนะครับ วันนี้นะผมจะมาพูดนะครับหัวข้อนะครับ อย่าทำแบบนี้นะครับ ถ้าคุณอยากหุ่นดีระยะยาวนั่นเองนะครับ หลายคนนะครับที่เข้ามาเริ่มนะครับออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย calisthenics นะครับ bodyweight นะครับหรือว่า street workout นะครับแล้วก็ weight training อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งใครที่เข้ามาออกกำลังกายนะครับ ก็หวังนะครับที่จะได้หุ่นที่ดีนั่นเองนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตได้เขาเรียกว่า happy ขึ้น แล้วก็รักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งใครหลายคนก็ลองผิดลองถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับ หรือว่าการ diet ของทุกคนนั่นเองนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะผมจะมาบอก สาม ข้อหลักๆนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยไม่ควรที่จะทำนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่พลาดมากๆนะครับสำหรับการที่จะทำให้เราเนี่ยหุ่นดีได้ในระยะยาวนั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือคาร์ดิโออย่างเดียวนั่นเองนะครับ
Run.
ก็ใครหลายคนนะครับที่มาออกกำลังกายนะครับ มักจะคิดว่าการที่เราเนี่ยจะหุ่นดีได้แล้วก็ลดน้ำหนักได้เร็วๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราก็เลยคาร์ดิโอมันทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งการที่เราเล่นนะกีฬามันทุกประเภทเลยนะครับ หรือว่าการคาร์ดิโอทุกอย่างเลยเนี่ย มันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แล้วก็มันเป็นวิธีที่ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการที่ใครที่ต้องการที่จะลดไขมันนะครับ หรือว่าลดน้ำหนักให้ได้เร็วๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าในระยะยาวนะครับ ลองนึกภาพนะครับที่ตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าคาร์ดิโอนะครับ แล้วก็ลดไขมันนะครับ เป็นทุกๆวันนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเลิกออกกำลังกายนะครับ หรือว่าเราไปกินของนะครับที่มัน junk food นะครับ หรือว่าของที่มันไม่ดีนะครับ ไม่นานนะครับหุ่นเราเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะกลับมาบวมได้นะครับ ถ้าเราไม่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ สามารถที่จะเลือกกีฬาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น calisthenics นะครับ หรือว่าเป็น weight training อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าสำหรับใครนะครับที่มีกล้ามเนื้อนะครับ อย่างกล้ามเนื้อ หนึ่งกิโลนะสามารถที่จะ burn แคลอรี่นะครับได้ถึง สิบสี่ถึงยี่สิบ แคลอรี่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนอาจจะเริ่มคิดกันแล้วนะครับว่า เอ้ย การที่กล้ามเนื้อ หนึ่งกิโลอะ burn สิบสี่ถึงยี่สิบ แคลใช่ไหม ถ้าอย่างนี้เราเพิ่มกล้ามเนื้อ สิบ กิโลเนี่ย เราก็ burn ข้าวมันไก่ได้แค่จานเดียวอะดิ มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าการที่เรามีกล้ามเนื้อในตัวเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถนะครับที่จะเล่นนะครับได้หนักขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนที่เรานะครับไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ หรือว่าอยู่เฉยๆเนี่ยเรายังมี burn effect นะครับที่ดีกว่าคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อเลยนะครับ และเมื่อใครนะครับที่มีกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะสามารถเล่นได้หนักขึ้นใช่ไหมหรือว่าสามารถเล่นท่าที่ยากขึ้นได้นะครับ นั่นหมายความว่าคนนั้นเนี่ยก็ burn แคลอรี่ระหว่างการออกกำลังกายเนี่ยได้เยอะกว่าเรานั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่ที่ผมพูดไปนะครับสิบกิโลเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยจะไม่ได้พัฒนานะครับเหมือนระดับผู้ชายที่แบบว่าโอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่าการที่ผู้หญิงเล่นกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อกระชับนะครับแล้วก็การเผาผลาญเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะครับในระยะยาวนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกนะครับที่ผมแนะนำนะครับให้ทุกคนปรับนะครับก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อไปด้วยนะครับเล่นไปพร้อมกันนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปคาร์ดิโอนะครับอย่างเดียวเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยมันลดลงเร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับข้อที่สองก็คือ diet แบบโหดนั่นเองนะครับ บางคนนะครับที่เข้ามาออกกำลังกายนะครับหลายคนจะได้ยินนะครับว่าเราเนี่ยต้องคุมอาหารนะครับหรือว่ากินอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ไขมันน้อยมากๆนะครับอย่างบางคนเนี่ยก็เลยนะครับต้องกินนะครับแต่อกไก่นั่นเองนะครับ <laughs> ถามว่าการกินอกไก่นะครับมันผิดหรือเปล่านะครับมันไม่ได้ผิดนะครับจริงๆมันก็คือเป็นเรื่องที่ดีนะครับการที่เรากินอาหารที่มันไขมันต่ำๆนะครับแล้วก็อาหารที่เขาเรียกว่าไม่มีไขมันทรานนะครับพวกนี้นะครับก็จะดีต่อสุขภาพนะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับที่จะกินแต่อกไก่มันทุกวันเลยเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่านะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าตะบะแตกนะครับแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารได้อย่างที่ไม่มีความสุขเลยนะครับซึ่งผมให้เต็มที่นะครับถ้าใครที่กินอกไก่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนสองเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายนะครับก็ต้องล้มเลิกอยู่ดีนะครับแล้วก็กลับไปกินนะครับอาหารขยะมันทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะทำให้นะครับการสร้างหุ่นในระยะยาวเนี่ยไม่ดีนั่นเองนะครับ เทคนิคการกินนะครับก็คือให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกอาหารสุขภาพนะครับที่ทุกคนเนี่ยชอบที่จะกินนะครับอันนี้เป็น step แรกเลยนะก็คืออาหารสุขภาพบางอย่างมันก็เป็นของชอบของเราใช่ไหมก็เลือกมานะครับเลือกอันที่เราชอบนะครับมากินก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายขึ้นนะครับเวลาที่เรา diet นะครับหรือว่าระหว่างทางที่เราต้องการหุ่นที่ดีนะครับแล้วก็สำหรับขนมนะครับทุกคนก็ยังสามารถที่จะกินได้อยู่นะครับแม้แต่ผมเองนะครับก็ยังกินขนมนะครับทุกวันนะครับ
십 년만 기다려, baby.
เรื่องการกินขนมทุกวันนะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับมันเป็นเรื่องที่เขาเรากินอาหารอะไรที่มันแบบเติมนะครับเติมพลังจิตใจของเรานะครับเพราะมันต้องมีอาหารที่เติมร่างกายนะครับแล้วก็เติมวิญญาณของเรานั่นเองนะครับก็ถ้าเรากินแล้วเรารู้ปริมาณนะครับในการกินนะครับแล้วก็กินให้น้อยนะครับกว่าออกนะครับแคลอรี่ที่ใช้ในแต่ละวันนะครับหรือว่า caloric deficit นะครับมันก็จะทำให้เรานะ keep on track นะครับแล้วก็สามารถที่จะหุ่นดีได้นะครับในระยะยาวนะครับแล้วก็สามารถออกกำลังกายนะครับแล้วก็ diet นะครับอย่าง happy นะครับแล้วก็ทำได้ตลอดเวลานะครับจนกลายเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ของเรานั่นเองนะครับครับผมมาถึงข้อที่สามนะครับนั่นก็คือ cheat day นั่นเองนะครับ เรื่องการ cheat day นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดนะครับจริงๆการ cheat day มันมีเหตุผลของมันนะครับซึ่งใครหลายคนนะครับที่เข้ามาออกกำลังกายใหม่ๆนะครับผมชอบเห็นนะครับแบบออกกำลังกายนะแค่ สามสี่ วันนะครับแล้วก็เฮ้ยคนอื่นเขา cheat day กันนะครับแล้วก็เราก็เริ่มมี cheat day กันบ้างแล้วนะครับซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยผมว่าทุกคนนะครับจะต้องโดนเทรนเนอร์เนี่ยขยี้แบบนี้แน่นอนนะครับ
Yo, what you doing, man? What you doing, man? What I told you? What I told you? You can't eat that, man. We just came for training. I've been driving behind you for one hour.
เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับความหมายของ cheat day นะครับว่า cheat day คืออะไรนะครับ cheat day นะครับมันคือการที่เรานะครับกินอาหารนะที่อยากกินนะครับอะไรก็ได้เลยนะครับ whatever you want นะครับหนึ่งมื้อนะครับหรือว่าหนึ่งวันนะครับจะมีแบบสองแบบนะครับก็คือ cheat meal นะครับแล้วก็ cheat day นั่นเองนะครับซึ่งมันมีเหตุผลสองข้อหลักๆนะครับที่มีวัน cheat day นะครับขึ้นมานะครับก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ทำให้เรานะครับสามารถที่จะออกกำลังกายนะครับได้ในระยะยาวได้นะครับเพราะว่าการที่เรา diet นะครับหรือว่ากินอาหาร clean ที่แบบเป็นเดือนเป็นอาทิตย์นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ fix เลยนะ fix แบบมากๆเลยเนี่ยเขาจะมีความเครียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่ออาจจะเป็นทางร่างกายนะครับหรือว่าจิตใจก็แล้วแต่นะครับซึ่งเขาก็จะมี cheat day หรือ cheat meal มานะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึก happy นะครับในหนึ่งวันนะครับหรือหนึ่งมื้อนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ keep on track นะครับแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็หุ่นดีไปด้วยในระยะยาวนะครับเมื่อเรา keep cycle นะครับแล้วก็ทำวัฏจักรเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกเครียดนะครับหรือว่ากดดันจนเกินไปนั่นเองนะครับสำหรับเหตุผลที่สองนะครับข้อนี้ผมชอบมากๆนะครับนั่นก็คือการกระตุ้นระบบเผาผลาญนั่นเองนะครับข้อนี้นะครับน่าสนใจมากๆนะเพราะว่ามีผลวิจัยออกมานะครับว่าการที่เราเนี่ย caloric deficit นานๆนะครับหรือว่ากินให้น้อยกว่าออกเนี่ยเมื่อเราทำมาเป็นระยะเวลาห้าวันหกวันนะครับแล้วเมื่อเรามีวัน cheat day หรือ cheat meal เนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นนะครับระบบเผาผลาญนะครับได้สามนะครับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มีผลนะครับประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับ บางคนเนี่ยชอบนะครับที่จะเป็นกินนะครับ cheat day หรือ cheat meal นะครับก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะครับที่หนักมากๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับที่จะออกแรงได้เยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เล่นได้หนักกว่าเดิมนะครับทำให้ผลลัพธ์นะครับของการออกกำลังกายเนี่ยดีกว่าเดิมนะครับมากๆนะครับ แต่สำหรับคนที่มาออกกำลังกายใหม่ๆนะครับผมไม่แนะนำนะครับเรื่อง cheat day นะครับมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการที่เรา cheat meal นะครับหรือว่า cheat day เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นแคลอรี่ที่น้อยๆเลยนะมันคือจริงมันมันเยอะเลยแหละเออ คนที่มาออกกำลังกายใหม่ๆนะครับ กล้ามเนื้อนะครับยังน้อยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าการที่เราทำ cheat day เนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อเราบ้างนะครับ ผมก็เลยไม่แนะนำนะครับให้ทำสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเมื่อเรากล้ามเนื้อน้อยนะครับ แรงยังน้อยอยู่นะครับ เราก็ออกกำลังกาย burn แคลอรี่นะครับน้อยกว่าคนที่เขาเซียนๆแล้ว หรือว่าคนที่กล้ามเนื้อเขาเยอะๆแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลียนแบบนะครับที่ไม่ดีนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายใหม่ๆนะครับ เมื่อเข้ามานะครับและไม่อยากที่จะคุมอาหารแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมแนะนำให้ทำเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ caloric deficit นะครับแล้วกินให้น้อยก็ออกนะครับ แล้วก็คุณเนี่ยสามารถที่จะเอ่อเอาอัตราส่วนนะครับ อาจจะกินของที่อยากกินได้นะครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะครับ อันนี้เป็น choice ที่ดีนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะออกกำลังกายได้นะครับ เป็นปีๆเลยนะครับ โดยที่คุณยังกินของอร่อยได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็น สาม ข้อหลักๆนะครับ ที่ผมนะครับอยากจะมาเตือนทุกคนนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะหุ่นดีในระยะยาวนะครับ แล้วก็ไม่อยากที่จะเสียเวลานะครับ ออกกำลังกายฟรีๆนะครับ แล้วก็กลับมาโยโย่นะครับ หรือว่ากลับมาบวมเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิป Vlog นะครับ หรือว่าคลิปสอนออกกำลังกายก็แล้วแต่นะครับ ผมตั้งใจทำออกมานะครับให้ทุกคนนะครับ แล้วก็มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครนะครับที่อยากให้ผมทำคลิปหน้าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมอยากรู้นะครับว่าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรออกมาบ้างนะครับ ถ้าผมถูกใจนะครับผมก็จะทำออกมาให้ทุกคนแน่ๆนะครับ ก็วันนี้ต้องไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ